กับทักทายสำบายดีพ่อแม่พี่น้องมาพบพ้อกับสาวธาตุพนมกับ Family Andy นะจ๊ะพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดกุ้งแช่น้ำปลา <laughs> บ่แม่นหยังพี่น้อง อันนี้แหละเพิ่นสิเฮ็ดกุ้งแช่น้ำปลาวัตถุดิบของเพิ่นก็ได้มะระนะจ๊ะมะระมะระอันนี้อัน
อีดาว
ท่านผู้เบิ่งเพิ่นมานั่งให้กำลังใจจ้ะมื้อนี้เพิ่นบ่ได้มาเฮ็ดหยังดอกเด้อเพิ่นมานั่งเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวธาตุพนมกับหลานสาวเฮ็ดกับข้าวอีกโอเคบ่เว้าหลายอย่างพี่น้อง อันนี้หลานสาวน่ะสิเฮ็ดอันกุ้งแช่น้ำปลาขอโทษขออภัยมาบ่ทันคาแต่หมู่อยู่ <laughs> กลับมาเพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วพี่น้อง เหลือแต่หั่นอัน หั่นมะระเนาะจ้ะพี่น้องส่วนวัตถุดิบอันนี้ที่สาวทาได้ออกไปในสวนครัว หลังบ้าน ผักปลอดสารเนาะจ้ะพี่น้อง ก็จะมี มะเขือเนาะจ้ะพี่น้องแล้วก็ มะเขือพวงหรือมะแข้ง <laughs> เราจะเอามาเฮ็ด วัตถุดิบในส่วนผสมของ แกงไตปลานั่นเองนะจ๊ะพี่น้องเนาะแกงไต้นะจ๊ะพี่น้องเพื่อจะเอาไปกินกับ ขนมจีนหรือข้าวปุ้นนั่นเองนะจ๊ะพี่น้องเนาะโอเค ลงมือเฮ็ดกันเลยนะจ๊ะพี่น้องเนาะว่าหลายอย่างแต่ส่วนพิเศษที่สุด แซ่บที่สุดคือหน่อไม้นะจ๊ะพี่น้องเราจะมีหน่อไม้เยอะๆเราจะเอาลงหลายๆนะจ๊ะพี่น้องมันจังได้แซ่บเนาะจ๊ะ คันขาดหน่อไม้มันก็บ่แซ่บนะจ๊ะพี่น้อง special ที่สุดก็คือ ป้ามาแต่ภูเก็ตเพิ่นเอา ปลาจิ้งจัง <laughs> หรือปลาแก้วนั่นเองนะจ๊ะพี่น้องซึ่งเราจะได้ผสมลงไปใน แกงพุงปลานั่นเองเนาะจ๊ะพี่น้อง เพื่อให้มันมีรสชาติและก็อรรถรส ของอาหารใต้นั่นเองเนาะจ๊ะพี่น้อง แต่เอ๋อะไรล่ะคะ โอ้ยหูเบิด หลานข่อย พุ่นนะเฮ้ย
เสียบดากมัน
เออแม่น อันนี้ ผักในบ้านนี่เพิ่นปลูกปลอดสารเด้อพี่น้องบ่ได้มีสารเคมีแต่อย่างใดเด้อจ้ะพี่น้อง มีแต่ขี้ไก่ขี้งัวเท่านั้นเนาะจ้ะ
อีดาว
เอาน้ำมันกับตวงให้เขาเนี่ย
บักต้นม่วง มึงเบาตักต้นม่วง เป็นบ้าน
ขอโทษขออภัยนะจ๊ะมีเสียง
ต้มมาใหม่บ่แป้
ต้มเลยเนาะต้มใส่นี่ก็ได้
ไอ้เพิ่นตัดไม้นำเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ
สามเห็ดเวียกแล้วต้มนี่ก็ได้
เออ
มีเสียงเพิ่นตัดไม้นำ
เห็นไหม มาใกล้หลาย
รบกวนเนาะจ้ะ
อันนี้ถุงอยู่ในตู้กับข้าวอะเดทางใต้นะเอาออกมาอย่างทางนี้นะในตู้กับข้าวทางใต้นะเปิดเอาทั้งลุ่มนะ
รถล่น โอ้คนเดียว ตีกันพูฆ่ากันกูเมื่อเนี่ย พวกแก๊งวัยรุ่น
มันอยู่ในถุงน่ะ
หลานน้อยข่อยมา
เดี๋ยว
เอาไว้
นั่งนำแหละ
มันจะล่มมันที่ล่มนี่เฮ็ดเด้
คือเก่าเด้อ
ที่ล่ม ยี่ห้อนี่แหละเขาโฆษณา โฆษณายี่ห้อนี่แหละ
เออนี่เราเห็นอยู่ใช่ป่ะเนี่ย
โอ้มันลี่
มันอยู่ในถุง ในถุงเมียนอยู่ค่ะ
อบอุ่นนะมันพี่น้อง
เปียกเบิด
มาตักมาใส่ลงมาใส่บ่
ลูกหลานอยู่นำกันพี่น้องเอ้ย
ตักมือ ไปก่อน เรียกไปเรียกมัน
เอ้า เพิ่นอย่าให้กำลังใจเลยเด้อจ้ะพี่น้อง ไปเลย
ฮะ
ก่อนเลือกใช้อะไร
เอาเลย ล้างมือนะ อย่าไปลูบหน้านะ มันคัน
ใหญ่มาก
จับแล้วต้องล้างมือ โอ้ ของมักแม่เลยได้แป้งเอ้ย ของมักแม่เลยได้นี่
กินกับกุ้งใส่น้ำ
หวาย แม่กินกับตำบักหุ่ง ของแซ่บ กัดกินเล่นกรุบๆ กับของมัก สุดแต่ไปเหมาเอาตัวอยู่ร้านไทยแพงปานใดก็ได้เหี่ยวเหี่ยว
เฮ้ย มาเดียว
เออ
ไปเอ้ย
น้าสม <laughs> หวัดดี
เออ หวัดดีจ้ะ จ้านี่บ่จักจื่อแม่ใหญ่นะจ้านี่
เออ ทิพมันอยู่ใกล้กันอยู่ อันบ่ได้ไปหากัน อันแท็กเนาะ เพิ่นแท็กมาอยู่ตอนอยู่โรงแรมหั่น เพิ่นก็ยากเวียกบัดนี้ เฮาบัดรอถ่าตรวจผลอยู่เด้
บ่
เออ ผลออกมาว่าบ่มีเชื้อก็พากันขึ้นมาเลย
เออ
เออ
มันอยู่ลาด
แต่ว่า เออ ก็อยู่ใกล้ๆ กันนั่นแหละ เออ นี่แหละ เนี่ยพี่น้อง
ตักเจ้ากันมานี่
หน่อไม้
เฮ็ดหยังกิน
โอ้ ว่าสิแกงไตปลา
เออ เออ เอ้า
เก็บ
บ่ เพิ่นทันตื่น
อะ แกงไตปลาแม่สมเลย เพราะว่าเพิ่นนั่น อันป้าเตี้ยเพิ่นมา อันแต่ภูเก็ตเพิ่นเอาแวะ เอาอันปลาชิงชังมาให้ ก็เลยอยากไป
มากับใครอันนี้ มากับใคร ชี้มากับใคร
หมากแตงลูกอย่าจับ หมากมันคายลูก หมากแตง หมากแตง เออ มาแม่ มาแม่เอามา คายลูก จับเด้อ
เออ
คาย คันเด้ คันมือเด้
โอ้ มากับพ่อมัน เออ มากับพ่อมันบ่
เพิ่นก็ถามอยู่ว่าอาจารย์อยู่ไส บอกอาจารย์ก็บอกว่าอยู่สุยลงอยู่ใกล้กันนี่ล่ะ
เออ เออ เป็นตัวเช่าอยู่โรงแรม
เออ อยู่โรงแรม เพราะว่าตรวจรอผลเด้ อันเพิ่นให้กักตัวมื้อนึงเนาะ บัดนี้ก็รอผลตรวจ เออ บัดนี้อันเอื้อทิพย์หันแท็กมาว่าอันอาจารย์อยู่ไสกับอันแม่วันนั่นว่าซั่นว่า
เออ
บอกว่าอยู่โรงแรมอยู่ใกล้ๆ นี่แหละ โอ้ อันบ่ได้ไปแล้ว ยากเวียกว่านะ <laughs> ยากเวียก โอ้ ท่อไอ้แซงคือดังเออ คือดังแท้ท่อรถเพิ่นน่ะ
เอาเป็นรถเฒ่าเนาะ
โอ้
เอารถมาสองรถเดียว
เออ
มีอย่างเดียวรถสอง
บ่
นอนพี้บ่ พ่อใหญ่ยงเจ้าก็ดี นอนลูกพี้บ่
บ่ เราไปนอนนา
เออ
เอาขึ้นมาเอา
กำลังใจมาเลย
เมื่อคืนนี่หันคอยอันให้เพิ่นนอนนำอยู่ เพิ่นหักอัน อันนี้
สิไปนำเขาอยู่บ่
ไปแล้ว
เออ เอาไป ไปเล่นนำลูก
เออ
จักเดือนจักใด
6 เดือนแล้ว
เออ โอ้
มาเร็วๆ มา
6 เดือน
มาไป มาพี่
เพราะว่าสิมาขอบักเขือคืนเจ้าเด้อ
เออ บักเขือคืนหลาย บักเขือคืน
เว้าแต่ว่าน้ำหงพุ่น
อันนั้นกันด้วยรถจากทางนี้ก็ได้นะ
เออ ไปซื้ออันน้ำอบน้ำหอมมาส่งพระนะ มื้อตอนพระบ่ายมันสิส่งพระนวัดก็ได้ อันนี้ซื้อมาให้พระ
นะ
สากมาวานน่ะกับทับทิมกับหลานน่ะมาเล่นกับ
บ่ บ่
นี่แหละมาแต่บางกอกมาเลย มาเล่นน่ะว่าเพิ่นไป
เออ
ไปไหม
ถ่ายบัตรได้แล้วหรือบ่
ไปอยู่ชั้นเล่าหู
แล้วหรือบ่ เฮ็ด สำเนาบัตรใหม่น่ะ
เฮ็ดอันเฮ็ดสำเนาเฮ็ด
เฮ็ด
อยู่ชั้นเล่าเอ๊ะ
อิหยังให้เราเรียบร้อยค่าแต่ยื่นเรื่อง
แล้วแล้วล่ะวะ
อย่าดื้ออย่าดื้อ
ค่าแต่ยื่นเรื่อง
บ่อันว่าไปเฮ็ดทะเบียนบ้านใหม่น่ะ
แม่นเฮ็ดแล้วแล้วเบิดเมื่อวานน่ะก็เฮ็ดทั้งบัตรประชาชนเพิ่นทั้งของแม่ของลูกทั้งของเพิ่นเมื่อวานนี่แล้วเรียบร้อย
แล้วหรือบ่ อืม ตัวก็ถ่ายใหม่เบิด อืมได้เสียหลายเถอะบ่เสีย
อ้าวบ่เสียหลายปานใด
บัตรประชาชนน่ะ
แค่แต่ว่าอันเสียแค่ธรรมเนียมเพิ่นร้อยทั้งเบิดน่ะแค่120 นึง
ค่าธรรมเนียม
โอ้
บ่ได้หลายปานใด
เออธรรมดาแล้วนั่นน่ะค่าธรรมเนียมของไผคือกันน่ะ
เออ
สีกำลังคือกัน
ซีกำลังแล้วก็เพิ่นหรือว่า
ลัดคิว
ลัดคิวแล้วเพราะว่าเราบริจาคอันหน้าต่างอำเภอเด้มันแตก
มันแต่ที่ประกาศนั่น
อืม
ที่ว่าการอันหน้าต่างมันแตกบริจาคเพิ่น
ตัว ตัวละบริจาคเพิ่นจักพันหั่น
เออ จ้าอย่าเผาอันเอาหมวกพ่อใหญ่ออกแม่มุดเต็มหัวเลยนะเคาะแม่มุดเดียดนะ
โอ้แม่นอีหลีผู้ด่าเต็มอยู่
เต็มเลยเอาออกก่อน
บริจาคนำเพิ่นหลายเถอะบ่
กะสิเฉพาะอันนั้นเงินนอร์เวย์กับ1,500คันเอาไปแลกก็สิ5-6,000พู้นแหละ
เออ โอ้
หน้าต่างเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดกรอบเหล็กอีกเพื่อสิให้คนมาตัดกระจกอีก
โอ้
บริจาคเฮ็ดนำเพิ่น
กระจกใส่
เออเออเพราะว่าเพิ่นรู้จักกับพ่อว่าซั่นซะ
เออ
รู้จักกันแล้วว่าลูกมาแต่เมืองนอกเจ้าละว่าสิบ่
บ่มันแตกมันแตกหึงนำแลแหละอันนี้มันแตกแต่ปีกายนี่บ่อันเมื่อวานนี่พายุเข้าฝนสาดกันย้ายกันว่าซั่น
แม่นล่ะแม่นล่ะ
หมดโอ้ย
เออเออบริจาค
เพิ่
บ่ใจเลยแหละ
ก็ได้บุญหลายล่ะเออ
นเอาอิหยังมาติดบ่เอาลังคือลังกระดาษนี่แหละแล้วก็เทปนะพอนะมาติดมันบ่อยู่
เออ กันฝนได้ฝนบ้านตก
ก็ต้องเอาเก้าอี้นะมาเต็งผ้าม่านไว้บ่ให้ฝนสาดมาก็เอาบ่อยู่แล้วกับพายุ
ไอ้ฮะ
อืม
ซุมข่อยก็ยังเปียกเมื่อวานนี่
อืมอืม
เอานอนลงนอนลงเออนอนลง
ยังเตะ
นอนลง
กระจกเด้ที่ว่าการหม้องเฮายืนในไอ้ช่องหกอะนะช่องหน้าต่างหกที่เฮาเฮ็ดไอ้บัตรประชาชนน่ะมัน
กระจกกระจก ป้า
อันนี้เพิ่นเลยอัน ปลัดไอ้แม่นไผคือนายอำเภอบ่หรือปลัดบ่ที่นั่งอยู่นั่น
เออ
ปลัด
เราเฮ็ดให้ไวๆ
มื้อนี้แป้งเออเขาหยุดเนาะ
เออ
เออหยุด
สงกรานต์เนาะ
เพิ่นบอกว่าโชคดีแล้วมามื้อนี้เพิ่นว่าคันบ่มามื้อนี้น่ะเฮ็ดบ่แล้วเราว่าเพราะมันสิข้ามไป
เออ
เขาสิหยุดเด้เขาสิหยุดแม่นความ
อีกหลังสงกรานต์เราว่ะ เพิ่นก็เลยฟ้าวเฮ็ดให้ตับๆๆบัดนี้อัน
ยังที่เข้าไปอีกอยู่ไปจดทะเบียนสมรส
ทาง
ไผ
เออ
ยังทะเบียนสมรสถ้าอันนี้แหละถ้า
ถ้าผัวมาก่อน
ถ้าผัวมานี่เออ
คันเพิ่นมาก็ไปเฮ็ดเพราะมันค้างมันหึง
เฮ็ดให้มันเรียบร้อย
เออเฮ็ดมาแล้วแล้วแหละเนาะแม่น
มันยังบ่มีปัญหา
คำได้ลูกนำกันบ่แฮงแหละ
ค้างมันหึง
เอาผัวก่อนน่ะมันบ่ได้จดทะเบียนสมรสมัน
อืมก็อย่าดอก
มันค้างมันค้าง
ยาก
กระจดเฮาจังได้เรายังเป็นนายคือเก่าอยู่บ่เป็น
แม่น แม่น
เราเป็นทหารคือเก่าอยู่บ่
เรายังเป็นทหารเขามาตามแต่เขาว่าเราบ่ไปเราเพราะว่าเราห่วงงานเราเรือใหญ่ระหว่างประเทศเราซ่อมเครื่องพันแล้วแต่ซั่นเรามาแล้ว
โอ้ โอ้โอ้
มา
แล้วสิมามื้อใดบัดนี้
จักเราว่าอันให้คันเรามาแล้วก็ให้เรามาเพราะมันเหลืออีกตั้งครึ่งเดือนเพราะว่ามาก็มาเฮ็ดมันแล้วเรื่องอะนะ
ซ่อมซะก่อน เออ
เพราะมันหลายอย่างแฮง
อืมๆแม่น
เพราะว่าเราซื้อ
มาเฮ็ดก็ให้มันแล้วแหละ
แม่น2 เดือนที่แล้วนะมันเป็นโมฆะเพราะว่าเราซื้อตั๋วเครื่องบินก็บ่แม่นถูกๆแต่ก็เกือบแสนบ่เบิดครอบครัวก็บ่ได้มายกเลิกเบิด
<laughs> โควิดเข้า
ก็จนหาก็ได้มาโควิดเด้เขาบ่ให้ข้ามประเทศก็ถิ้มไปแหละ
เออ
ทิ่มไว้ล่ะ
เสียดายก็ต้องได้นี่แหละ
อืม
โอ้ยยังวะ
ไปอาบน้ำแล้วไปขี้
เออขณะ
ฮะ
ตัวเหนียวแหละตัวเหนียวแหละนี่
อาบน้ำเด้อ อาบน้ำเด้อ
จ๋าจงผมยาวนะจ๋า
ไปเล่นน้ำดำแหล่ขึ้น พากันไปเล่นน้ำเล่นแพกัน
มื้อใด
วางนี้วาง2-3 มื้อ วางเมื่อวานนี่บ่
แพ้นี่บ่บ้องแดงนี่บ่
บ่แพพูน อยู่แกงกระเบาทั้งพุ่น
บ่แต่เฮาไปแต่เก่าน่ะบ่
เออแม่นเพิ่นไปแม่น
แต่เฮาไปกินหมูหันกับแต่ข้าวยายังอ่ะ
แม่นแกงกระเบาตัวพุ่นล่ะซุเพิ่นพากันไปโอ้ยแดด
อืม
เมื่อยังบ่แปลงเลยเนี่ย
เมียง
ลงไปกินก้อยกุ้งในแพน่ะ
แม่นคักเด้อเนาะ
แต่ข้าวยายังนี่
คักเด้อเนาะ
ตานี่นะพากันไปนะ
คักได้
ตัวพาไปกับอันเขาอ้วนนั่นน่ะ
ก็เมลี่เนาะไปแตะก่อนเมลี่เจ้า
เออ เออ
แม่จาม
พากันไป หมูหันตัวหนึ่งนะ
คักอยู่เด้อ
อ่า
โอเคเนาะจ้ะท่านผู้ชม เราก็มีมะเขือพวงแล้วก็มะเขือแล้วก็หน่อไม้เนาะจ้ะวัตถุดิบของเฮานี่ซึ่งจากว่าเดี๋ยวสตาร์ท
อืม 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 คันนั้นก็มันแก้วคันนั้นก็ได้ มาแก้วหรือมาหงอันนั่นแหละ
แต่ว่าแม่ป้าบอกว่าให้เอาบักฮุ่งลงเพิ่นว่ามันจังแซ่บเดี๋ยวสตาร์ทก็สิไปต่อยเอาในต้นข้างๆนะเนาะจ้ะพี่น้องเนาะสตาร์ทก็สิดำลาพาจากท่านผู้ชมเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่าเราก็มีวัตถุดิบเพียบพร้อมและหลังจากคลิปต่อไปก็เป็นคลิปแกงเนาะจ้ะพี่น้องเนาะสตาร์ทก็สิดำลาพาจาก
คันมาวิว อืม
กราบทักทายสบายดีท่านผู้ชมเนาะจ้ะพี่น้องเนาะขอให้รวยได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนผู้ใดเข้ามารับชมนี่ก็อย่าลืมเนาะจ้ะ มาเที่ยวธาตุพนมสาวธาตุสิพาเด้อจ้ะ FC ทุกท่านผู้ใดเข้ามารับชมสาวธาตุสิพาเลาะพากินพาเสาะพาแอวเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ
นั่งนี่ล่ะ นั่งนี่
สำบายดีนางเอกสำบายดีแน่จ้าสบายบ๊ายบาย
นั่งสบายเลย